สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Easy Pet Shop ทุกคน วันนี้ผมมาพร้อมกับเรื่องราวของนักขุดทรายที่ทำงานหนักที่สุดในโลกใต้น้ำ ใครเคยเห็นปลาที่อมทรายเข้าปากแล้วพ่นออกทางเหงือกบ้างไหมครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปลาอมทรายขาว หรือ Sleeper Head Goby กันครับ ทำงานหนักแบบนี้แล้วยังน่ารักอีก ต้องมาดูกันครับ ปลาอมทรายขาวนี่มีชื่อเรียกหลากหลายแบบมากครับ ในไทยเราเรียกว่าปลาอมทรายขาว ส่วนชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Sleeper Head Goby ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับตระกูลของปลาอมทรายขาวกันบ้างนะครับ ปลาอมทรายขาวนี้จัดอยู่ในวงโกเบียดีและสกุลเวเนซิเนีย ซึ่งเป็นปลากลุ่มโกบี้ที่เชี่ยวชาญในการกองทรายหาอาหาร มีสมาชิกหลากหลายสายพันธุ์ที่หน้าตาคล้ายๆกัน แหล่งที่พบปลาอมทรายขาวมากที่สุดก็คือทะเลในเขตอินโดแปซิฟิกครับ โดยเฉพาะบริเวณทะเลแดง มหาสมุทรอินเดีย ทะเลอันดามัน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ปาปัวนิวกินี จนถึงหมู่เกาะซามัวครับ ถิ่นที่อยู่อาศัยของปลาอมทรายขาวจะเป็นพื้นทรายใกล้แนวปะการังหรือทะเลสาบในความลึกประมาณ 1-25 เมตร ชอบพื้นที่ที่มีทรายละเอียดและมีซอกหินให้ขุดรูอยู่ครับ ปลาอมทรายขาวนี้ขนาดค่อนข้างใหญ่ ความยาวประมาณ 15-18 เซนติเมตร เหมาะสำหรับตู้ขนาดกลางถึงใหญ่ แต่ที่ทำให้มันสวยงามก็คือสีสันที่นุ่มนวลและลวดลายที่สวยงามนี่แหละครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าตัวของมันจะเป็นสีขาวอมชมพูหรือสีขาวนวล มีจุดสีฟ้าอมเขียวระยิบระยับเหมือนเพชรกระจายอยู่ที่แก้มและหัว ส่วนหัวจะใหญ่กว่าตัว มีดวงตาสีทองที่อยู่ด้านบนศีรษะ ทำให้ดูน่ารักและสามารถมองเห็นศัตรูได้ทุกทาง ครีบหลังจะมีสีขาวใส มีจุดดำหรือไม่มีก็ได้ ครีบอกจะใหญ่และกว้าง ใช้สำหรับพัดทรายและว่าย ส่วนครีบท้องจะติดกันเป็นถ้วยดูด ช่วยให้เกาะพื้นได้ดีครับ นิสัยส่วนตัวของปลาอมทรายขาวเป็นปลาที่ขยันมากๆ ทำงานตลอดทั้งวัน คืออมทรายเข้าปากกรองอาหาร แล้วก็พ่นทรายออกทางเหงือก ทำแบบนี้ซ้ำๆไม่หยุด เหมือนรถแมคโครตัวจิ๋วเลยนะครับ ตอนนี้เรามาคุยเรื่องการเลี้ยงกันบ้างนะครับ ปลาอมทรายขาวนี่ถือว่าเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย แต่มีข้อกำหนดบางอย่างที่ต้องคำนึงถึง ขนาดตู้ ตู้ควรมีขนาด 250-300 ลิตรขึ้นไป ต้องมีพื้นทรายละเอียดหนาอย่างน้อย 7-10 เซนติเมตร อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ คุณภาพน้ำ อุณหภูมิอยู่ที่ 25-32 องศาเซลเซียส ค่า pH 8.1-8.4 ค่าความเค็ม 28-35 ppt แอมโมเนีย 0 ppm ครับ ไนไตรท์ต่ำกว่า 0.25 ppm ไนเตรตต่ำกว่า 50 ppm ปลาอมทรายขาวกินได้หลากหลายด้วยครับ อย่างเช่นโคเปพอดในทราย ไมซีด ไบชูริม หนอนเลือด อาหารเม็ดขนาดเล็กที่จมลงพื้น เศษอาหารอินทรีย์ในทรายครับ การจัดตู้ต้องมีทรายละเอียดหนาและกว้าง เพราะมันจะขุดและกองทรายตลอดเวลา ควรมีไลล็อกบ้างสำหรับขุดรูซ่อนตัว และปิดฝาตู้ให้แน่น เพราะมันอาจกระโดดออกได้ครับ ข้อควรระวัง ปลาอมทรายขาวจะทำทรายฟุ้งกระจายบนปะการังได้ ต้องจัดตำแหน่งปะการังให้เหมาะสม ห่างจากจุดที่มันทำงานนะครับ ถึงแม้ปลาอมทรายขาวจะมีขนาดใหญ่พอสมควร แต่ก็ยังมีศัตรูอยู่บ้างนะครับ ศัตรูหลักๆได้แก่ ปลากะรังขนาดใหญ่ทุกชนิด ปลาสิงโต ปลาหมึกออคโตปัส ปลางูทะเล ปลาฉลามบางชนิด และนกกินปลาต่างๆครับ โชคดีที่ปลาอมทรายขาวมีรูใต้ทรายที่ขุดไว้ ถ้าเจอภัยจะรีบวิ่งหนีเข้ารูทันที แถมยังเกาะพื้นเก่งมาก ทำให้จับได้ยากอีกด้วยครับ ในตู้เลี้ยงควรระวังปลาที่มีนิสัยก้าวร้าวมาก ปลาโกบี้ตัวอื่นที่จะแย่งพื้นที่อยู่ หรือปลาที่มีปากขนาดใหญ่มากนะครับ และช่วงนี้ผมจะพาทุกคนมาพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาอมทรายขาวกับคุณอีซี่กันนะครับผมและตอนนี้ผมอยู่กับคุณอีซี่ครับสวัสดีคุณอีซี่ครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ผมเตรียมคำถามมาหลากหลายหัวข้อนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาเริ่มที่คำถามแรก ปลาอมทรายขาวเนี่ยทำงานหนักแค่ไหนครับแล้วมันอมทรายตลอดเวลาเลยไหมครับ
อมทรายขาวเนี่ยสำหรับผมนี่คือน่าจะ best ที่สุดแล้วครับคือเป็นปลาที่เป็นปลาตระกูลอมทรายที่อมทรายเก่งที่สุดในรุ่นเลย
อืม <chuckles> หมายความว่าเขาอมตลอดเวลา อมบ่อยครั้ง
ใช่ผมแบบแทบ
อมทั้งวันไหม
โอ้โฮทั้งวันทั้งคืนอะจนมันนอนอะ
เออ ครับ
เออก็คือยกเว้นมันเหนื่อยผมคิดว่าคงเป็นอย่างนั้นนะพอมันเหนื่อยก็กลับบ้านไปนอนแล้วมันก็อมอยู่งั้นน่ะมันก็เดินอมๆๆก็เออเก่งไหม
ผมว่าเก่ง <chuckles>
เออผมว่าเก่ง
ก็จากดู footage มาที่ต้นคลิปมาก็คือ
อา
ทุก footage เนี่ยเขาจะอมตลอดเวลาเลย
ใช่แล้วอมก็แต่ดีอย่างหนึ่งคืออมทรายขาวเนี่ยมักจะ
ครับ
ไม่ค่อยอมมาเล่น
อืม
คือบางตัวเนี่ยจะเคยเห็นว่าอมเสร็จปุ๊บแล้วก็มาพ่นข้างบน
ครับ
อาอมทรายขาวเองก็ไม่ค่อยทำแบบนั้น
อืมโอเคครับผมถ้างั้นเดี๋ยวมาดูที่คำถามนี้นะครับพูดถึงการอมทรายไปแล้วแล้วเรื่องการขุดรูอะครับมันขุดแบบไหนอมทรายเหมือนกันไหม
ครับ ใช่คืออมทรายแล้วก็เปิดรูนอนแต่ส่วนใหญ่อะผมไม่ค่อยเจอก็จะเจอกันแบบอยู่ใต้ซอกหินอยู่ในถ้ำอยู่ในรูมากกว่าไม่ค่อยสร้างบ้าน
อืม ปกติจะไม่ค่อยขุดรู
ถ้าเทียบกันแบบ อืมคือจะไม่ค่อยสร้างบ้านเป็นบ้านแบบเขาน่าจะเลือกแบบใต้หินอะไรแบบนี้มากกว่า
อืม
ถ้าเราไปเทียบกับอย่างอมทรายแก้มฟ้า
ครับ
อมทรายจุดส้มเนี่ย
อะฮะ
พวกนั้นก็จะสร้างบ้านสร้างบ้านเลยคือแบบมีรูใช่ไหมฉันมีรูฉันก็จะอมขึ้นไปอารมณ์ก่อปูนเลยแล้วก็เป็นโพรงใหญ่ๆให้อยู่อมทรายขาวไม่ค่อยทำครับอมทรายขาวแค่แบบ
เหมือนจอฟิตไหมเหมือนจอฟิตไหม
เหมือนจะออฟฟิศ
อ๋อก็คืออารมณ์แบบอมขุดรู
อาแบบนั้นนะ
แล้วก็ทำเป็นบ้านของตัวเอง
แต่ว่าถ้าเป็นอมก็คือตัวอมทรายขาวเองอะมักจะไม่ทำแบบนั้น
ไปหลบตามซอกหินดีกว่า
ก็คือ ใช่
อืมโอเค
ผมคิดว่าเขาคงอาจจะเป็นปลาที่ขี้เกียจก็ได้
<chuckles> แต่เขาอมทั้งวันนะอมเก่งมากเลยนะ
ใช่แต่คือเวลานอนก็คือนอนตรงไหนก็ได้ก็นอนๆไป
คุณ Easy กำลังจะบอกว่าที่เขาอมเนี่ยไม่ได้อมเพื่อจุดประสงค์อะไรเลยเล่นๆอย่างเดียว
ก็คงหาอะไรกินมากกว่า
อ๋อเป็นการหากิน
อาใช่หากินมากกว่า
อืม ถ้างั้นมาพูดถึงเรื่องหากินแล้ว
ครับ
เรามาดูเรื่องอาหารแล้วกันนะครับว่าการให้อาหารนะครับเพียงพอไหมถ้าแค่ปล่อยให้มันกินตามทรายอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเราต้องมีการเสริมอะไรเข้าไปให้เขา
ก็เพียงพอนะแต่ว่าเราต้องเลือกก็อาจจะต้องทิ้งอาหารให้เยอะขึ้น
ครับ
ให้มันมีกินเยอะขึ้นอะแล้วมันจะไม่ผอม
ก็คือทิ้งลงไปข้างล่าง
ใช่ๆๆ
เอาอาหารเม็ดให้ทิ้งไว้
ถูกต้อง
วันหนึ่งกี่ครั้ง
คือพยายามเหลือให้เยอะ
ครับให้วันละกี่ครั้งครับ
2ครั้ง3ครั้งก็พอไม่ต้องเยอะมาก
โดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก2-3ครั้ง
ใช่
ครับผมถ้างั้นมาที่คำถามสุดท้ายแล้วนะครับ ผมอยากรู้ว่าพฤติกรรมที่น่ารักๆของปลาอมทรายขาว ที่คุณ Easy อยากจะแชร์ คุณ Easy ชอบ จุดไหนของมันมากที่สุด
ความขยันอย่างเดียวเลย
อืมก็คือขยันอมทราย
ทรายเนียนสวย
อา
ครับมันอาจจะเป็นรูเป็นร่องบ้างเนาะ
ครับ
แต่ว่า ทรายสะอาด
อืม
เศษปะการังเนี่ยเบอร์แบบที่ร้านใช้อะจะเป็นเบอร์แบบ Paleo เป็นเบอร์00เบอร์บดละเอียดอะ
ครับ
โอ้โฮเนียนมากเนียนแบบ
อืม
ไม่มี เศษซากของอะไรสักอย่าง
มันช่วยป้องกันพวกตะไคร่ที่มันจะก่อเกิดบนทรายด้วยใช่ไหม
เลย ใช่ๆๆๆ
อ๋อก็เหมือนเป็นทีมความสะอาดทำความสะอาดทราย
ถูกต้องแต่แค่แบบ
อา
มัน ผมถูกใจแต่ไม่รู้ถูกใจคนอื่นไหม อืม
ก็เป็นเนินทำมีความเป็นธรรมชาติ
ถูกต้องครับ
ของทรายมากขึ้น
อืม ขาวผมรับประกันอันนี้คือร้าน confirm ได้เลยว่า
ถ้ามีติดตู้แล้วทรายขาวแน่นอน
แน่นอนแต่เรื่องอื่นไม่แน่ใจ
ขาวยิ่งกว่าผงซักฟอกไปซักผ้าอีก
<chuckles> ใช่ <laughs>
<chuckles> โอเคก็เดี๋ยวเรามาสรุปนิดหนึ่งนะครับผม
ครับ
สำหรับตัวอมทรายขาวก็จะเป็นปลาที่ เหมาะกับมือใหม่ไหม
เหมาะ อันนี้เลี้ยงสบายใช่เลี้ยงง่ายเลี้ยงได้ง่ายใช่
เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายนะครับไม่ดุร้าย ถ้าเปรียบเทียบกับอมทรายส้มก็คือเขาจะมีความดุมากกว่าในการเลี้ยงเป็นขี้
ใช่ ครับ
3ตัว5 ตัว
อืมๆ
จะมีการดุแน่นอนแต่ว่าอมทรายขาวเนี่ย
เออ ขาวเนี่ยอย่างพวก
เขาอยู่เป็นฝูงไหม
ก็ไม่อยู่ฝูงนะอย่างผมเองนี่คือ โอ้โฮเราเลี้ยงตู้60อะ
ครับ
เราใส่5-6ตัวก็ยังอยู่ปกตินะ
อืม
เออเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่อยู่ได้
อยู่ได้
อยู่ได้นะครับ
ก็ไม่เคยไล่กันด้วย แต่แบบ อมทรายจุดส้มเนี่ย เราเลี้ยง3ตัวในตู้48ก็ใหญ่อยู่นะ
ครับ
ไล่กัน
ก็ยังมีกัดกันบ้าง
ล อาใช่
ดังนั้นก็ผมคิดว่าอมทรายขาวเนี่ยก็จะเป็น ปลาที่เลี้ยงง่ายด้วยนะครับแล้วก็เป็นปลาที่มีความขยันนะครับอมทรายตลอดเวลาเลยเรียกว่าสุดในรุ่นแล้ว
ใช่ๆ
อมทรายด้วยกันเนี่ยเป็นปลาที่อมเก่งที่สุดแล้ว
อืม ใช่สุดรุ่นจริง
นะครับ
ไม่มีตัวไหน ในการแบบ ในความรู้สึกผม
อืม
ไม่มีตัวไหนที่มันดีกว่านี้แล้ว
ในเรื่องของความขยันนี่คือได้เลย
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นปลาที่ชอบ นิสัยของเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้อมเพื่อขุดรูสร้างบ้านแต่จะเป็นการไปอยู่ตามซอกหินแทน
อืม ใช่มักจะเป็นแบบนั้นนะ
นะครับ การให้อาหารก็สามารถให้ได้นะครับวันละ2-3ครั้ง
ใช่แล้ว
ได้ปกติเลย ในเรื่องที่เราจะการันตีให้ก็คือ ถ้ามีอมทรายขาวในตู้เนี่ยรับรองว่า
ทรายสะอาดแน่นอน
ทรายสะอาดแน่นอน
สุดๆถูก
ขาวใสสะอาดแน่นอนนะครับ
แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะแบบมันจะสวยในสายตาคนอื่นแต่ผมบอกว่ามันสวยในสายตาผมแน่นอนเพราะว่ามันขาว
อืม จากที่ลองมาคือมันมีความขาว
สดใส ใช่ คือมันเนียนมันเนียน
ก็คือถ้าเปรียบเทียบกันน่ะตู้ที่มีอมทรายกับตู้ที่ไม่มีเนี่ยตู้ที่มีอมทรายดีกว่าขาวกว่า
ดีกว่าขาวกว่าเยอะ
เห็นความแตกต่าง
ถูกต้อง
โอเคครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่เราจะมาพูดคุยกับคุณ Easy ตรงนี้นะครับหากใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยได้เลยนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลนะครับคุณ
ครับ
Easy
ครับผมขอบคุณครับ
หลังจากฟังมาทั้งหมดแล้วเชื่อว่าทุกคนคงเห็นคุณค่าของปลาอมทรายขาวกันแล้วนะครับปลาอมทรายขาวนี้จริงๆแล้วเป็นปลาที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของการทำงานหนักความอุตสาหะและการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นผลงานใหญ่ ถ้าใครอยากเลี้ยงปลาอมทรายขาวจำไว้นะครับว่าต้องให้อาหารเสริมสม่ำเสมอ และจัดตำแหน่งปะการังให้ดีแล้วคุณจะได้นักทำความสะอาดทรายที่ขยันที่สุดและน่ารักในตู้ครับ สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวสัตว์ทะเลเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับทีมงาน Easy Pet Shop จะนำมาทำคลิปให้ชม และถ้าชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Easy Pet Shop ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในอนาคต และก่อนจากกันวันนี้ผมอยากฝากคำคมเกี่ยวกับปลาอมทรายขาวไว้นะครับ เหมือนกับปลาอมทรายขาวที่อมทรายทีละปากพ่นออกทีละครั้งทำซ้ำๆตลอดทั้งวันโดยไม่ย่อท้อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการทำสิ่งใหญ่ๆครั้งเดียวแต่มาจากการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนไม่ว่าจะมีใครมองเห็นหรือไม่เพียงแค่ทำไปอย่างต่อเนื่องสักวันหนึ่งเราจะเห็นผลงานที่ทำให้ภูมิใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย